อ่ะไม่มีแต่พี่เบสอ่ะ
เอาแล้วน้องอ่ะ โอ้
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง วัน
หนึ่งสอง
อย่าร้องอย่าร้องอึ๊บอึ๊บ
โอ้โห
เฮ้ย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 อันเนี้ยบัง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 เฮ้ย
ไม่ต้องไม่ต้อง
เอามองเข้ามาก่อนหน่อยมองเข้ามาก่อนหน่อย โอ้ย
ขอบคุณค่ะ
ไปกลับเลย
เสร็จแล้วเสร็จแล้วที่เรากลับ เปิดไฟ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 
โอ้ยทางได้หน่อยทางได้กล้องหน่อย ทางได้กล้องหน่อยทางได้กล้องหน่อย เฮ้ย
เจอใคร
โดนหลอก ไหนใครบอกคุยงานอ่ะ
คุยงาน
เกิด
โอเคนะ
ทุกคนเทหน่อยทุกคนทุกคน
เขาวาดนี่
จับดูมันร้อนมาก
ขโมยมา
เสื้อมันร้อนมากอ่ะ
เพิ่งเสร็จ
อ๋อเพิ่งเสร็จ
แต่ตอนนี้เองสดสดร้อน
เสื้อ
โง่โดนหลอกพี่แบงค์ หลอกเรา
ไปนั่งตรงนู้นกันดีกว่า